สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวตัวกล้องวงจรปิด HiLook IPC P สอง สอง ศูนย์ D W กันนะคะ ข้างในกล่องนะคะก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้ พร้อมกับสายอะแดปเตอร์ สายอะแดปเตอร์เนี้ยยาวถึง สาม เมตรเลยนะคะ แล้วก็จะมีฐานฐานและน็อตยึดติดตัวกล้องนะ โดยเฉพาะสิ่งสุดท้ายที่จะได้มาในกล่องก็คือตัวนี้นะคะ เป็นตัวสติกเกอร์นะ อ่ะ โอเค เราจะมาพูดถึงตัว body กล้องกันบ้างนะคะ ตัว body กล้องนะ จะเป็นรูปทรงกลมสีขาว material ทำจากพลาสติกค่ะ น้ำหนักเบามาก แล้วก็ตัวเลนส์สี่มิลนะ ตัวกล้องเนี่ย หมุนซ้ายขวาแบบนี้ได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลย หมุนได้รอบทิศเลยนะคะ หมุนขึ้นลงก็ได้เกือบ เก้าสิบ องศา แล้วก็มีระบบตรวจจับการเคลื่อนที่แบบ motion detection นะคะ มีระบบ Day Night Switch สามารถปรับเปลี่ยนเป็นระบบอินฟราเรดเพื่อบันทึกภาพได้ในช่วงเวลากลางคืน เพื่อตัดปัญหาเรื่องแสงตอนกลางคืนนะ กล้องวงจรปิด HiLook ตัวนี้สามารถใส่ memory ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เลย แล้วก็ใส่เมมได้ตรงช่องนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่มรีเซ็ตให้ตรงนี้ ตัวกล้องเนี่ยบันทึกภาพได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันเลยทีเดียวนะคะ โอเค ตัวกล้องวงจรปิด HiLook ตัวเนี้ยนะ มีความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ความละเอียดแบบ Full เอช ดี เลย ภาพคมชัดเหมือนเราดูทีวีที่บ้านนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีลำโพงในตัวนะ พูดคุยโต้ตอบกันผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะ สามารถต่อกับสายแลนได้ที่ช่องนี้นะ หรือว่าเชื่อมต่อกับ Wi-Fi รับสัญญาณได้ที่ สองจุดสี่ กิกนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวกล้องเนาะ เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน HiLook Vision ได้นะ ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android นะคะ ก็คือหากใครสนใจนะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line at vnixline นะคะ หรือโทรสอบถามข้อมูลก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า แปด แปด สี่ สี่ ศูนย์ นะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ